สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Itdanon อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในแอป Facebook ครับผมเผอิญมีคนถามมานะครับว่าอยากเปลี่ยนกรอบรูปโปรไฟล์เนี่ยทำยังไงนะฮะ ก็ถ้าเกิดใช่ที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูป Android แล้วก็มีมือกอดอยู่ตรงด้านล่างนะครับอ่าถ้าใช่แบบเดียวกันแล้วแล้วก็มาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเจ้า Facebook ขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับไปตรงที่ขีดขีดขีดสามอันตรงที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ตรงนี้กดเข้าไปหนึ่งทีครับ และตรงแถบด้านบนที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ตรงนี้นะฮะ ตรงคำว่าโปรไฟล์หรือว่าชื่อของเราเนี่ยจิ้มเข้าไปหนึ่งทีครับผม อ่า จากนั้นมันจะมาหน้านี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็น ก็กดไปที่รูปโปรไฟล์เลยครับ กดไปตรงกลางก็ได้ มันก็จะมีเมนูด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่เพิ่มกรอบรูปนะฮะ หรือไอคอนสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ กดเข้าไป ในตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูนะฮะว่าชอบกรอบรูปแบบไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะมันก็จะมีแบบว่ากรอบรูปที่แนะนำ หรือว่าถ้าเราจิ้มไปที่ Facebook อันนี้ก็คือกรอบรูปโดยทั่วไปของ Facebook นะครับ ก็ลองเลื่อนดู หรือจะเป็นแบบใส่เฉพาะธงชาติก็ได้นะครับ ถ้าเกิดชอบถูกใจอันไหนนะครับ ก็จิ้มเข้าไปเลยครับที่อันนั้นนะฮะแล้วมันก็จะมีหน้ารูปพรีวิวขึ้นมาให้ดูนะครับ แบบนี้นะฮะในตรงนี้เนี่ยสามารถแก้ไขรูปของเราได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะถ่ายรูปใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดต้องการแก้ไขรูปเนี่ยกดไปตรงปุ่มด้านซ้ายที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้ตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็จะแก้ไขได้ด้วยการซูมนะฮะซูมหรือ crop ตัดเฉพาะส่วนนี่แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มเรียบร้อยทางด้านบนไปนะครับ เมื่อเลือกกรอบรูปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดบันทึกตรงมุมขวาบนไปเลยครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อข้อความทางด้านล่างหายไปนะครับ ก็จะสังเกตว่ารูปของเราเนี่ยรูปโปรไฟล์เนี่ยได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รูปโปรไฟล์ที่มีกรอบรูปนะฮะพ่วงเข้าไปด้วยนั่นเอง โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มกรอบรูปให้กับเจ้า Facebook นะครับ ซึ่งกรอบรูปเนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า Facebook จะอัปเดตหรือว่ามีคนทำเพิ่มเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะ ยังไงก็ถ้าอยากได้กรอบรูปใหม่ๆ ก็ลองมาเช็คดูนะครับ โอเคครับผมถ้าต้องการรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ เมนไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe Like Share ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ